สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการพ่วงบัญชีนะคะของธนาคารอื่นนะคะ กับแอปธนาคารชินฮันผ่านตัวของ OPENBANKING นะคะ โดยเราจะใช้แอป SOL GLOBAL เป็นหลักนะคะ ซึ่งข้อดีนะคะสำหรับคนที่ รับเงินเดือนนะคะ ผ่านธนาคารอื่นนะคะ เราต้องการโอนเงินนะคะกลับบ้านนะคะ กับธนาคารชินฮันนะคะ ก็สามารถพ่วงบัญชีนะคะ ของบัญชีเงินเดือนของธนาคารอื่นนะคะ เข้ามาผ่านตัวแอปของ SOL GLOBAL นะคะ แล้วก็ทำการโอนกลับบ้านผ่านตัวแอปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราสามารถโอนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือฐานข้อมูลนะคะของธนาคารชินฮันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ บัตรกาม่านะคะ หรือว่า ของพาสปอร์ตนะคะ เราต้องตรงกับธนาคารที่เราพ่วงไว้นะคะ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อบัญชีได้นะคะ ส่วนของฐานข้อมูลของธนาคารชินฮันนะคะ ถ้าข้อมูลยังเป็นพาสปอร์ตอยู่นะคะ ไม่สามารถแจ้งอัปเดตนะคะ เป็นบัตรกาม่านะคะ ที่แอป SOL GLOBAL นะคะ จะต้องนำพาสปอร์ตบัตรกาม่าตัวจริงนะคะ ติดต่อที่ธนาคารชินฮันนะคะทำการอัปเดตฐานข้อมูลนะคะ ซึ่งธนาคารนะคะจะทำการอัปเดตฐานข้อมูลนะคะ ทั้งในส่วนสมุดบัญชีแล้วก็บัตร ATM นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเชื่อมของตัว OPENBANKING กันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าแอปนะคะของ SOL GLOBAL นะคะ บัญชีนะคะของธนาคารอื่นนะคะกับแอปตัวของ SOL GLOBAL นะคะ เข้าไปที่หน้าหลักนะคะ เสร็จแล้วไปที่มุมขวามือบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะไปที่ โอนเงิน ค้นหาโอนเงินนะคะ แล้วก็ขวามือนะคะ ไปที่การจัดการบัญชีธนาคารอื่น เสร็จแล้วกดที่บันทึกบัญชี ตรงนี้นะคะก็ใส่อีเมลนะคะที่แจ้งให้ทราบนะคะ ก็คือใส่อีเมลของเรานะคะ แล้วก็ตรงส่วนของพนักงานชักชวนนะคะ สามารถ กดนะคะ เลือกของพนักงานชักชวนก็ได้ หรือว่าไม่มีพนักงานก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ เสร็จแล้วกดยอมรับทั้งหมดนะคะ แล้วกดยืนยัน เสร็จแล้วกดเพิ่มบัญชีค่ะ ต่อมานะคะ ธนาคารนะคะ เลือกธนาคารที่เราต้องการพ่วงบัญชีนะคะ อย่างถ้าใครเป็นบัญชีของ รับเงินเดือนนะคะ ก็สามารถพ่วงได้นะคะ เราก็ไปที่ตรง ขวามือนะคะ ที่เป็นลูกศรนะคะ อันนี้เราก็เลือกนะคะ ของ บัญชีที่เราต้องการผูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่หมายเลขบัญชีนะคะ ที่เราต้องการผูกนะคะ ถ้าอย่างของใครนะคะ ที่เขามีผูกบัญชีเป็นมีทั้งเลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ให้ใส่หมายเลขบัญชีนะคะ มีเลขบัญชีอื่นนะคะ ก็สามารถกดเพิ่มบัญชีได้นะคะ ตรงด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ปุ่มยืนยันด้านล่างนะคะแล้วนะคะจะมีหมายเลขยืนยันนะคะ ตัวตนนะคะ2หลักขึ้นมานะคะ ให้กดที่โทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดโทรออก แล้วใส่หมายเลขนะคะ2หลักนะคะ ที่เราเห็นในแอปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดวาง จะทำการกดโทรศัพท์กันนะคะ ตรงนี้ก็กดไปที่โทรศัพท์นะคะที่เราจะเลือกโทรนะคะ แต่แล้วก็จะมีเบอร์ขึ้นมานะคะ 02-697-88392 นะคะ เสร็จแล้วกดโทรออกไปเลยค่ะ
신한은행입니다. 앱 화면에 표시된 숫자 두 자리를 눌러주시기 바랍니다. 취소하시려면 2번과 샵 버튼
อันนี้เราก็กดนะคะ 39 นะคะ
되었습니다. 이용해 주셔서 감사합니다.
หลังจากนั้นนะคะก็กดวางนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ที่หน้าแอปปกติได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะเด้งกลับนะคะ มาหน้าเดิมแล้วก็ให้กดยืนยันด้านล่างนะคะ เรากดยืนยันอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราปิดแล้วก็เปิดแอปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นนะคะ บัญชีที่เราทำการผูกบัญชีนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถทำการโอนในประเทศนะคะ หรือว่าโอนต่างประเทศนะคะ ผ่านของแอป SOL GLOBAL ได้เลยนะคะ ที่เดียวนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาสอนวิธีการโอนในประเทศนะคะ ผ่านตัวของ Open Banking นะคะ บัญชีที่เราทำการพ่วงไว้นะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube มีตัง by ShinhanBank Thailand และ Facebook ทั้ง 3 เพจนะคะ ธนาคารชินฮันไทย ชินฮันฟอร์ไทยแลนด์ และธนาคารชินฮัน ขอบคุณค่ะ